สวัสดี Socialcam อ๋อไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะเตยจะมากินตัวบีกรีนนะคะ แต่ว่านี่เลยมี packaging เก่าและ packaging ใหม่ เออซึ่งเขาบอกว่าสูตรใหม่นี่คือมันอร่อยกว่ารสชาติเดิมนะ เราจะมาลองดูกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันมากขนาดไหน เออนี่เลยแต่ว่าก็ขนาดเท่าเดิมนะคะ
อร่อยที่สุด
แต่ว่ามันก็แค่จะเปลี่ยนไป
กินวันนี้ขี้ไหลถึงพรุ่งนี้
ใช่แล้ว แล้วแบบกล่องก็คือที่ให้ดูเมื่อวันก่อนเนอะว่ากล่องมันแตกต่างไปยังไง
ขอเปลี่ยนแล้วนะ
นี่เลย อันนี้ของใหม่นะคะ เราจะมากินของใหม่กันนะ ว่ามันจะรสชาติแบบไหนนะคะ
แบบ
แนะนำก็คือทานกับน้ำเย็นเหมือนเดิมนะจ๊ะ หรือน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองแบบเป็นคนแบบ
เพราะว่าเดี๋ยว
ถึงแม้ทานแล้วก็ยังไม่ค่อยขับถ่ายอยู่ดีอย่างเงี้ย ก็ให้เน้นแบบทานกับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่มีลูกค้าโอนหมื่น
อืม กินมันเหมือนจะกินแบบกินผักมากขึ้นอะกินแบบเขียวๆมากขึ้นอะ
รุ่นโอนพอดีเลย ห้า ห้าพันสองหมื่น
นี่เลย
สิ้นเดือนเอาไปโอน สามสี่คน
เรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน
พี่จะชิปโอน ก่อนลงโดนว่า
ซึ่งเขาเปลี่ยนตรงนี้เนาะ เปลี่ยนแบบมุมด้านฉีกอะ
พี่จะชิป ของพี่เต็มกระเป๋า อยู่ห้องก็มี
สำหรับคนถนัดขวาปะ
เราไปเดิน
เกี่ยวไหม
เขาได้ก็ขิงกันอย่างนี้เหรอ
ลูกค้าโอน
เราจะมาดูนะคะ
ได้
รสชาติแบบไหน กินกับน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะคะ แล้วคนให้ละลาย แล้วก็กินให้หมดทันทีเลยด่วนๆ
พี่จะ ค่อย จะต้องมีของตลอด
โอ้โหย
อืม
เป็นไงเตย
แค่กินบีกินก็
อร่อยกว่าเดิมไหม
สวยอะ
สะบือ
อร่อยปะ อร่อยไหม
<laughs> มีกินกินแล้วขี้พี่ไม่ใช่นมใหญ่
นมนี่นมนี่ไม่ไม่
ทำไมนะพี่พี่ชาวแซวว่าอะไรเมื่อกี้
สบายละหึม
มีคนบอกว่ากินบีกินแล้วสะบือ
มันบอกฮึมน่ะ
คือคือหมายถึงที่มันพึ่มออกมา เตยนี่ก็ไม่เข้าใจพี่ชาวเลย
เนาะ ฝากกิน
อืม
เอ้ยบ้อง
รสชาติมันแบบ มันก็ละมุนกว่าอืม
อร่อยลูกให้
จริงเหรอ
ลูกค้าบอกอร่อย
ซึ่งแต่ว่าถ้ากินกับน้ำเย็นจัดๆคงจะแบบแซ่บเวอร์
แซ่บมาก เนี่ยคืนนี้จัดเลยแก้วนะหนึ่งซอง
อืม ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครแบบสั่งบิกีนะ ตอนนี้เราจะได้ล็อตใหม่ตัวใหม่แล้วนะคะ รับรองว่าอร่อยกว่าของเดิมแน่นอน อะไรที่มันใหม่ๆมันก็ดีกว่าของเก่าอยู่
ลูกค้าพี่ชาว รี
เหมือนเตยไงเหมือนเตย
แล้วแหละจริงปะล่ะ
รีออเดอร์กล่องที่สาม
ไง
เออ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอา
เหมือนเตย